สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตล่าสุดเจมี่ บูเฮอร์อายุ 40 ปีไร้ที่ยืนในวงการไทย ห่างหายจากวงการบันเทิงไม่ค่อยได้เห็นผลงานสักเท่าไหร่สำหรับนักแสดงสาวเจมี่ บูเฮอร์หลายคนเลยมองว่าอาจเป็นเพราะภาพฉาวในงานประกาศรางวัลเลยอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้งานในวงการบันเทิงน้อยลงหรือเปล่าโดยเธอบอกว่าหลังจากที่ได้ห่างหายจากวงการนั้นช่วงนี้ตอนนี้ทำธุรกิจอาหารเสริมจริงๆเจมี่ทำมาตั้งแต่ปี 2552 ทำมา 8 ปีแล้วค่ะแต่อันนี้เพิ่งจะออกมาเมื่อต้นปีนี้เองหลายคนก็นึกว่าทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วไม่ค่อยเห็นผลงานในวงการบันเทิงมีรายการมีละครเล่นรับเชิญบ้างล่าสุดก็มีละครเรื่องเพลิงรักไฟมารทางช่อง 8 ค่ะส่วนงานพิธีกรก็ไม่ได้รับเลยค่ะคนมองว่าเป็นเพราะภาพฉาวเมื่อก่อนหรือเปล่าเลยทำให้งานในวงการน้อยลงมันคนละส่วนกันถามว่าเจมี่มีเกรงที่จะต้องไปร่วมงานไหมก็มีบ้างงานพรมแดงถ้าไม่ได้ไปรับรางวัลเราก็ขออนุญาตไม่ไปค่ะเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่มันก็มีบ้างนิดหน่อยแต่พอมันผ่านไปแล้วเราก็ทำงานต่อไปที่จะเข้ามาให้มันดีที่สุดดีกว่าคิดว่าพอมันผ่านไปแล้วเราก็กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเจมี่ก็ทำงานที่เจ้าภาพเขาต้องการเรา happy ที่จะร่วมงานกับเราดีกว่าอยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่ดีกว่าค่ะบางคนมันก็มีบ้างที่ชอบเราไม่ชอบเราถ้าเราไปได้ทุกที่มันก็อาจจะมีที่เป็น negative กลับมาบ้างค่ะพอเราโฟกัสธุรกิจมากกว่างานบันเทิงก็ซาไปกลัวแฟนๆของเราจะหายไปหมดแต่ก็เข้าใจธรรมชาติของเวลาเพราะเราไม่ใช่คนที่แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วนะตอนนี้ไม่มีกระแสฉันต้องสร้างกระแสมันไม่ใช่ธรรมชาติของเราอยู่แล้วถ้ามันมีโอกาสจะมามันก็มาของเราเองเจมี่เป็นมนุษย์ทำงานพอมีงานมีโจทย์มาปุ๊บเราก็ต้องทำมันให้แตกแค่นั้นเองเจมี่ไม่ใช่ PR ไม่สามารถที่จะไปสร้างกระแสเองได้ในความคิดของคนอื่นเมื่อปี 2557 เขาก็คงนึกว่าเจมี่อยากสร้างกระแสโหถ้าฉันเก่งขนาดนั้นฉันไม่เป็น PR แล้วแต่เราเป็นคนทำงานเมื่อลูกค้าให้โจทย์อะไรมาเราก็ต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดค่ะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่มีกระแสเรื่องภาพของเธอออกมาเธอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดเธอได้ออกมาปกป้องตัวเองเหมือนกันว่าการที่เธอสวมชุดนั้นออกงานเป็นเพราะถูกสั่งมาจากผู้ใหญ่อีกทีแต่เธอก็ได้ออกมายอมรับและได้สำนึกกับสิ่งที่เธอทำโดยความรู้เท่าไม่ถึงการแถมยังพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองแม้ตอนนี้เธอจะไม่ได้เป็นนางร้ายดาวดังเหมือนก่อนแต่ก็ยังเป็นที่รักและเป็นที่คิดถึงของแฟนๆแถมความสาวความสวยในวัย 40 ของเธอนั้นก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยครับเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบและเป็นแฟนคลับของสาวเจมี่ก็สามารถติดตามเธอได้ผ่านทางอินสตาแกรมของเธอและสามารถติดตามผลงานละครของเธอที่อาจจะมีมาให้เราคลายคิดถึงได้บ้างครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก newsheadline.info ขอบคุณครับ